สวัสดีครับผมอยู่กับผมtheloadch Channel เองนะผมวันนี้เราจะมาเล่น Super Sus นะครับ เราจะมาเล่นใน rank และเราก็จะเล่นวิญญาณด้วยนะผมพูดจนซับซ้อนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ไปเดี๋ยวจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคได้วิญญาณ สับปะเลอมันมีสับปะเลอว่ะเออดีแล้วมีนักล่าดีแล้ว มีนักล่าผมบอกเลยว่า วิญญาณจะเอาไม่อยู่ผมบอกแค่นี้แหละมีวิญญาณเอ้ยพี่มีนักล่าดินั่นแหละมีนักล่าผมบอกเลยว่าวิญญาณก็ไม่อยู่อ่ะ มีนักล่า
お前はもう死んでいる。
เออ ตายไวจัดเลยทุกคน ดีแล้วทุกคน เอามีคนเจอศพก่อน ตายไปสองคนโอเคสองคนดีแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นใช่ไหมเราเราเจอศพสีเหลืองอะ แล้วเราเจอศพสีเหลืองแล้วตอนนั้นอะจบสีเหลืองอะมันมาจาก เออสีน้ำเงินอะที่น้ำเงินเดินผ่านพอดี ก็เลยเห็น มันไม่ยอมโหวต
ผมเป็นผู้ทำนายครับ
ไม่รู้
แต่ปัญหาที่ยากของวิญญาณคืออย่าให้เขาเห็นตัวเรานะผมถ้าถ้าเขาเห็นตัวเราเนี่ยเราจะซวยไปด้วยกันนะครับ <laughs>
ผมผมอยู่ห้องมอเตอร์ล่างครับผมไม่รู้ครับ มันมี spy ครับ
ผมบอกเลยว่า ถ้าเราเอ้ยถ้าเขาเห็นตัวเราเนี่ย
เสียงไม่อย่างเหี้ย
บอกเลยว่าซวยนะผมพูดพูดสองรอบมาเนี่ยเออก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับอ่ารอดีกว่าว่า เราจะรอดไปด้วยกันหรือเปล่าครับ อืมโหวตกันไวมาก แล้วก็โหวตมั่วๆกันเละเทะไปหมดเลย อะไรของเขาก็ไม่รู้ มา เข้าสู่ความโหดเหี้ยม เราต้องหาวิญญาณทุกคนเฮ้ยไม่ใช่เขาอะต้องหาเราละ อุ้ย เอาไงดีวะทุกคน มันดักอยู่ทุกที่เลย <laughs> มันดักรอทุกที่เลยอ่ะ เราไปไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน ถ้าเราไปเนี่ยเราสวยแน่เลยเดี๋ยว เขาไม่เห็นเราครับผม ยกเว้นไอตัวฆาตกรอ่ะมันเห็นเรา นะครับ เราต้องไปเครื่องปฏิกรณ์ก่อน ไปปลดล็อกเครื่องปฏิกรณ์ก่อนครับ อุ้ย มันเจอศพ เอาไปโผล่ห้องไฟเถอะ โผล่ห้องไฟ จะได้เดินลัดมาง่ายๆ
ตอนนั้นอ่ะเราปิดไฟพอดีแล้วก็เห็นสีขาวตายแล้วก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าสีอะไรเดินผ่านไปอ่ะ
รอบนี้ขอให้โผล่ห้องไฟเถอะทุกคน เพราะว่ามันไม่ไปโผล่ห้องแอดมินทำไมอะ <laughs> แต่มันโผล่ห้องไฟเพราะว่ามันจะได้มุดไปง่ายๆไง
ไม่รู้อะไม่รู้มองกล้อง
เพราะว่าสองทาง
ที่สีอะไรไม่รู้เดินผ่านผมอะ
น้ำเงิน สีน้ำเงินไม่เป็น
มันเป็น
นั่นเป็นจะขับขับไป ป้าแบบไม่รู้ตัว
แล้วแบบ
ไปแล้ว
ไม่มีใครออกนะครับ อือหือ ขอโผล่ที่ห้อง เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เออ นั่นแหละ ดีมาก ดีมาก ห้องไหนเอ่ย ห้องวงจรปิดวะ เฮ้ย มีคนมา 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 แอบ แอบ แอบก่อน แอบก่อน แก้ไฟเขาแก้ไฟก่อน เฮ้ย เนียน เนียนอยู่ เนียนอยู่อ่ะ มีคนมาอีกแล้ว ไปแล้วว่ะ สีแดง ไม่ใช่ จะไปยังไงดีถามก่อน จะอยู่กล้องวงจรปิดด้วย หายตัว หายไปแล้วหายไปแล้ว มันไปแล้วอ่ะ เราต้องหาที่ซ่อนใหม่ ก็คือตรงนี้ นี่โคตรเนียนทุกคนดูดิ โอ้โห หาไม่เจอหรอกให้ตายก็หาไม่เจอหรอก เรียบร้อย ศพมานี่ ศพมาซ่อน มีคนวิ่งมาเห็นพอดีหรือเปล่าเมื่อกี้
เราเราลองใส่สีน้ำตาลเพราะว่าสีน้ำตาล เอาสีน้ำตาลอะไรแล้วอ่ะ เพราะว่าเห็นสีอะไรไม่รู้ลองผลอ่ะ นี่อะไรจำไม่ได้ แต่มันมันเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ ที่ผมอยู่ห้องพยาบาล
รัก
แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปมอเตอร์บนแค่นั้นแหละ
ก็คือแต่ละที่เนี่ยแม่ง
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องไฟฟ้าครับ
มีแต่คนเยอะๆทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้เห็นหมอกมันจะชุบอะแล้วมันตกตีมือพอดีไม่รู้ใครตก
ไม่มีหมอเลยเนี่ย
มันหมอหรืออะไรวะ
ใช่ครับ ไม่มีหมอ
ไม่รู้อะ
ส่วนหนึ่งคือมันไม่มีหมอครับ
ไม่รู้เนี่ยมันผมเห็นมันลากศพได้อะมันตัวอะไรอะ
หมอการ์ดแดง <laughs> หมอการ์ดแดง ฮามากเลยนะ หมอการ์ดแดงนะ ถ้าตัวแฝงฆ่าอีกคนหนึ่งก็ตัวแฝงก็ชนะแล้วนะเนี่ย ถ้าโหวตผิดหรือว่าฆ่าใช่หรือให้ฆาตกรฆ่าอีกคนหนึ่งก็จบเลยนะทุกคน เราต้องรีบแล้วทุกคนรีบทำภารกิจ เราต้องรีบละ ขอไปโผล่กล้องวงจรปิดเถิด นั่นแหละนะ ขอไปโผล่กล้องวงจรปิด นะนะนะ เราจะได้ทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตรงไหนเนี่ย เออ อย่างนี้ดิ เออ ดีมาก ชนะว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะ กว่าจะชนะ <gasps> หัวใจเต้นรัวมากทุกคน นี่ไง วิญญาณครับ เรียบร้อยครับ กว่าจะชนะ คือแบบ โห กว่าจะสั่งการวิญญาณได้ <laughs> จริงๆไม่ได้สั่งการหรอก ดวงมันดีด้วยแหละทุกคน มันพาไปมุดท่อที่เดิมอ่ะ โอเคครับผม ถือว่าก็สนุกเหมือนกันนะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ